เออว่ะเมื่อกี้หน้าต่างปิดแต่ทำไมม่านมันขยับ
อย่าพูด เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาตุ๊กตาไปตั้งนั่นแล้ววะเอ็นไปเซ่ยังไงยังไง โอ้โห
เฮ้ย
หมุนสามร้อยหกสิบองศาเอาแล้ว
จับเลยไปเดี๋ยวป้าซื้ออาหารเม็ดให้มาเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห เอ้ย
我操你妈！我操你妈！我操你妈！
อะไรอ่ะเอ้ย
我操你妈！
เฮ้ย
哎！我操你妈！我操你妈！我操！
เฮ้ย
我操你妈！哎呦我操！我操你妈！
สวัสดีครับผมเบิร์ดพาหลอนสองนะครับเพื่อนๆ ช่องที่สองของผมเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับคลิปไทย และคลิปต่างชาติมา battle กันครับเป็นสองคลิปรวมเป็นหนึ่งคลิปไทยและต่างชาติเราจะดูกันว่าทั้งต่างชาติและของไทยใครจะน่ากลัวกว่ากันครับวันนี้จะเป็นของชาติใดที่มา battle กับไทยถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันครับไป ล่าพิสูจน์ survey ครับพี่กำไรตั้งชื่อคลิปนี้ว่ากุมารขุนทองสถานที่แห่งนี้ มันเป็นบ้านร้างครับเจ้าของเดิมเขาได้เสียชีวิตไปแล้วและเขาได้เลี้ยงกุมารไว้ด้วยณสถานที่แห่งนี้ครับ และบริเวณหน้าบ้านจะเป็นโค้งหักศอกครับผมด้านหน้า เป็นทางสามแพร่ง ซึ่งตรงนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับบางทีชาวบ้านแถวนั้นผ่านไปผ่านมาก็มักจะพบว่ามีใครอยู่ในบ้านว่ากันว่าบ้านหลังนี้ ไม่ได้มีแค่กุมารนะมีสัมภเวสีอยู่ด้วย เฮ้ยมันเป็นไปได้อยู่แล้วอยู่ทางสามแพร่งทางสามแพร่งความเชื่อของไทยก็คือทางผีผ่านและบ้านหลังนี้เลี้ยงกุมารไว้อีกและตอนนี้ร้างพี่กำไลบอกว่าเดี๋ยวจะมาพิสูจน์ให้พวกเราได้รับชมกันนะ ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่กำไลเบิร์ดนี่
สาธุสาธุวันนี้นะคะราพิสูจน์นะคะเซอร์เวย์ขออนุญาตมาพิสูจน์กับสถานที่ตรงนี้นะคะก็ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องกุมารหรือนะคะผีปู่ผีย่าสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่อยู่ที่นี่ปรากฏกายปรากฏร่างให้ทุกคนพบเจอได้เห็นเขาจะได้รู้ว่าโลกหลังความตุยนั้นมีอยู่จริง นะคะแล้ววันนี้นะคะก็นะคะขอให้ท่านออกมาให้ทุกคนได้พบได้เจอได้เห็นด้วยนะคะสาธุสาธุ ไปทุกคน เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยใครตีฉาก
นั่นไงนั่นไง ทุกคนไฟถนนนะทุกคนคะไม่ใช่กระสือนะ
เฮี้ยนแน่ เฮ้ยกระสืออ๋อ
ด้านบนเป็นไฟถนนนะคะด้านบนเป็นไฟถนนนะแม่นะไม่ใช่กระสือนะแม่นะ
อ๋อไม่ใช่ ไฟถนน
ครั้งที่แล้วหนูยังไม่ได้ดูห้องและหนูจำได้ จะมีกุมารนะคะที่เขาเลี้ยงไว้แต่หนูจะบอกว่าด้านหน้าเนี่ยแม่ข้างหน้าบนถนนเนี่ยมันมันก่อนถึงไฟตรงนั้นมันเป็นโค้งแม่ โค้งร้อยศพเชื่อไหมอุบัติเหตุอะกี่ศพกี่ศพนะแม่นะ
บ้านหลังนี้เฮี้ยนแน่นอน
มันมีเรื่องราวมากมายมันไม่ใช่แค่ผีที่เลี้ยงไว้
บอกเลย สถานที่
ไม่ใช่กุมารที่เฝ้าที่บ้านนี้ไม่มีใครกล้ามาและ
ที่เป็นทางสามแพร่ง
location นี้อีกไม่นานจะถูกรื้อเฮ้ย
คุณฟ้าสวัสดีครับ นัทพงศ์สวัสดีครับ
ตอนแรกหนูเห็น
นัทพงศ์
ตู้มันขยับ
เอาแล้วเหรอพี่กำไร
location นี้นะคะอีกไม่นานเขาจะรื้อแล้วนะคะหนูบอกเลยเพราะว่าเขาชาวบ้านเขากลัวกัน
อุ้ย
ไปไปไป
จะรื้อด้วยอ่ะ บ้านหลังนี้อีกไม่นานจะถูกรื้อ
มันมีห้องไหนวะ เฮ้ยทุกคนได้ยินไหมอะ
ไม่ได้ยินนะใครได้ยิน
เฮ้ย นั่นไง มีใครอยู่ในห้องไหมคะ ขออนุญาตมาสำรวจนะคะ เฮ้ย โอ๊ยเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ใครอยู่ในนั้นน่ะ หวัดดีค่ะ
ผมก็ไม่ได้ยิน
อุ้ยกลิ่นเหม็นมาก เฮ้ยทำไมผ้าม่านขยับอ่ะ คุณคะ หนูรู้สึกว่า ไม่ต้องกลัวนะทุกคนคะ
ลมลมลม
เฮ้ย เฮ้ย
คุณแม่สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เปิดผ้าม่านได้ไหม เฮ้ย
เรื่องนี้สวัสดีครับเรื่องนี้
เอ้า ทุกคนมันต่างมันปิดเว้ย มีมุ้งลวดหนูต้องค่อยๆเดี๋ยวฝุ่น
เออว่ะเมื่อกี้หน้าต่างปิดแต่ทำไม
นี่ฝุ่น
ม่านมันขยับ
เฮ้ย
เฮ้ย ม่านมีประเด็นเหรอรอบนี้
ใครอ่ะ
เฮ้ย ตากระตุก
ใคร โอ้
ทำไมตุ๊กตาหน้างั้นวะ
หนูขออนุญาตเข้ามานะคะ มีใครอยู่ไหม ในห้องนั้นมีใครไหมคะทุกคนลูกบอลมันกิ้งออกมาเนี่ยหนูไม่รู้มันมาจากไหน เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นั่นนะนั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอไปดูน้องขุนทองก่อนยังอยู่ไหม
มะพร้าวเหรอลูกมะพร้าว
ขุนทองยังอยู่ ขุนทองอยู่ในตู้ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงใคร เสียงใครเดิน ทุกคนเหมือนมีเสียงเด็กวิ่งอะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงวิ่งเสียงอะไรเลยวะ
ใครอะ
ใครได้ยินเสียงเดินเสียงวิ่งไหมพี่กำไรบอกแต่ผมไม่ได้ยินหรือหูผมพังไปแล้ว
เสียงใคร เฮ้ย
เอาตุ๊กตาไปตั้งนั่นแล้ววะเอ็นนะเปเซ่
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่
ทุกคนคะ เฮ้ยนั่นไง
อะไรวะ ลูกอะไรอะลูกฟุตบอล
ไปอยู่นั่นได้ไงวะ คน หนูไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมใครถึงไม่กล้าเข้ามาที่นี่เขาโดนหลอกกันนะ และหนูไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงจะต้องรื้อทิ้ง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
นี่ไง
เขาจะได้ เฮ้ย
ไอ้ท้องไอ้ท้องไอ้ท้อง
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อเล่นฟุตบอล นี่ไงคนเล่นฟุตบอลครับอยู่นี่นี่เอง
เฮ้ย
เบนซ์สวัสดีครับ
ใครวิ่งอยู่ข้างในอะ เสียงใครอยู่ข้างใน ก็ไม่มีอะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวดอีกแล้วพี่กำไร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณหรือน้องกุมารออกมา ให้ปรากฏร่างให้ทุกคนได้พบได้เจอได้เห็นด้วยนะคะ ถ้าอยู่ที่นี่
พี่กำไรไม่เห็น
ออกมาค่ะ
ถ้าไม่มีลูกศรบอกเลยผมก็ไม่เห็น นึกว่าม่าน เฮ้ย
เฮ้ย
พี่กำไรตามปะ
ทุกคนเห็นปะหนูเห็นอะไรแวบๆหน้าประตูตรงนั้นน่ะ
พี่กำไรตามเลย ตามเลย
โอ้
เฮ้ยโอ้ย หลอนหลอนก็ผีอีกตุ๊กตาตัวเนี้ย
ตอนแรกหนูเห็นอะไรอยู่ตรงนี้ อย่าบอกนะ เฮ้ย
โอ้ยนี่หัวเตียง
จริงๆอะ ทุกคนกุมารจ๋า ขอเลขหน่อยได้ไหม เฮ้ยขุนทองจ๋าจะได้ไปอยู่กับแม่สบายเอาไหมให้เขาถูกรางวัลใหญ่ๆนะกุมารขอดูใต้ฐานหน่อยได้ไหมจ๊ะ ทุกคนได้ยินปะ
ขยับมาที่คาเลยนะ
มา เฮ้ย
นั่นน่ะ
เฮ้ย
ไม่ไป
ไม่ให้
หนูไม่ไป หนูไม่ไป
ทุกคนเขาเหมือนไม่ให้อ่ะเขาหันหลังให้อ่ะค่ะ
โอ้เอาเรื่อง
มา
ยังไงยังไง โอ้โห
เฮ้ย
หมุนสามร้อยหกสิบองศาเอาแล้ว
คน ขอจับหน่อยนะ
น้องทองเฮียน
เขาสั่นนะทุกคน
เขาหนาวหรือเปล่า
ทุกคนได้ยินเสียงสั่นไหมคะ ทุกคนจะได้ยินเสียงสั่นๆมาขอหน่อยเถอะเขาอยากได้ลูกมาเร็ว
อุ้ย
เฮ้ย
คุณบอยสวัสดีครับ
เอา เอาไงดีอะ เขาบิดหนีละ หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงบิดหนี เหมือนเขาไม่เต็มใจจะให้อ่ะ มา เฮ้ย จากไหนวะเนี่ย มา ทุกคนขาและอีกอย่างหนูไม่ได้เอาธูปมาจุดบอกเล่าเขา เราพูดปากเปล่าแบบนี้หนูไม่รู้ว่าเขาจะทำไมเขาถึงไม่ให้หรือ
เอ้ยแมลงวันตัวนี้ แมลงวันมีประเด็น
เราจะต้อง เฮ้ย
อุ้ยนี่รูปโอ้โหรูปยังอยู่เลย
ป้าก็สงสัยจังเดี๋ยว หรือเราจะต้องเอาขนมเอานมมาให้เขาก่อนและจุดธูปขอเขา
รูปเจ้าของบ้านด้วยวะ
ให้เขาอิ่มก่อนไหมเขาถึงจะให้เราโดยส่วนตัวหนูคิดว่าถ้าเราจะขอเลขเขามันจะมันเป็นไปได้ไหมเราต้องเอาน้ำเอานมเอาขนมเอาให้เขาและถึงขอเขาและเขา
คลิปแรกจ้า
เฮ้ย
เปิดคลิปไทยก่อนวันนี้
ประตูปิดเหมือนเขาไม่ได้กินน่ะเขาเลยไม่ให้ เฮ้ย นั่นไงทุกคนเขาขอจริงๆด้วยเอาอย่างนี้
ผ่านมาตั้งเว้ย
ทำไงดีวะเนี่ย เอาอย่างนี้ไหมลูกเราต้องมาตกลงกันเอาใหม่นะลูกนะถ้าหนูให้เขาถูกเขาจะได้เอานมเอาน้ำเอาขนมมาให้ลูกเนาะ
จริงคุณบอย
อ่ะดูใต้ฐานไหมทุกคนคะสาธุสาธุสาธุ ใช่ค่ะ มา อ่ะเผื่อใครอยากดูใต้ฐานเอามา ป้าเป็นตัวแทนของหมู่บ้านละกันเป็นตัวแทนของลูกเพจนะลูกนะเผื่อให้เขาถูกเลขนะลูกนะ เฮ้ย
ไม่อยากบอก
เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ capture หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใครเห็นเป็นเลขอะไรครับ
เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวทุกคน
เขย่าเว้ยเขย่าเว้ยเขย่าเว้ย
คนดูดิ
เขย่าเว้ยเขย่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนดู
เฮ้ยเขาไม่ให้เหรอ
เคลื่อนน่ะเห็นไหม เห็นไหม
สายหวยผมว่าต้องเห็นเลขอ่ะ
ทุกคนเห็นไหม เขาเคลื่อนน่ะ เขาขยับได้
หนึ่งศูนย์เหรอ
เห็นปะ
หนึ่งแปดด้วย
เนี่ย หนูเห็นเลขตรงนี้ค่ะ
เห็นได้ยังไง <laughs> ผมยังดูไม่ออกเลย
ทุกคนดูไหมเห็นปะ ทุกคนขาอย่างที่หนูบอกนะทุกคนต้องใช้สตินะทุกคนขาทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะหนูไม่แนะนำนะคะเอาแค่พอหอมปากหอมคอและมีสตินะทุกคนขาเฮ้ย เสียงอุ๊ยขาลุกไม่ขึ้นเว้ย
โอ้พี่บุษกรบอกสิบ
รางวัลใหญ่ๆนะโลก
หนึ่งหกกับเก้าหนึ่ง
เฮ้ย รางวัลที่หนึ่งนะลูกไปอยู่กับแม่สบายทองเลยนะลูกตั้งศาลแยกให้เลยเฮ้ย
เฮ้ยตุ๊กตามันเปลี่ยนไปปะวะ
เฮ้ยหมามันมาได้ยังไงอะ
ปกติเป็นคิตตี้นี่ไอ้สีสีสีม่วงๆเมื่อกี้
โอ้ยม้วนสายสิญจน์เต็มเลยของมาทำอะไรวะเนี่ย
เนี่ยตอนแรกมันเป็นคิตตี้
เฮ้ย
คิตตี้ไปไหนแล้ว
เสียงอะไรวะ ใครอะเอ้ยไอ้เหี้ยหมา
นั่นไงอยู่นู่นน่ะ
ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ แล้วมันไปอยู่ตรงได้ยังไงวะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวทุกคนตอนแรกทุกคนช่วยบอกหนูหน่อยได้ไหม มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ญาติญาติเขาไม่เอาลูกไปวะ
หนูว่ามันเคลื่อนที่นะเนี่ย
เนาะ ทำไมญาติญาติเขาไม่เอาลูกไปนี่นี่คิตตี้ตัวเนี้ยใช่ปะ
โอ๊ย หนูไม่หนูไม่กล้า
ใช่คิตตี้ป่ะไม่รู้
หมาหายไปไหนวะ
อ๋อหมาเหรอ
โอ้ย เออทุกคน มันวาร์ปได้ กุมาร
คุณธวัฒน์สวัสดีครับ
หนู หนูเป็นคนเล่นเหรอลูก หนูหมาหนูเหรอลูก เดี๋ยว ทุกคน คนหมา มันขึ้นไปตรงนั้นนะถ้าหมาเป็นหมาหนูนะลูกใช่หมาหนูไหมลูกเล่น ถ้าหนูยังอยู่ที่นี่ หนูส่งสัญญาณให้ป้ารู้หน่อยได้ไหมลูก เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
มันขยับนะหนูหนูอยู่ที่นี่หรือเปล่าลูกใช่หนูหรือเปล่าลูก โอ้ยกู ไม่ต้องไปซื้อหมาแล้วมีหมาผีแล้วกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หนู
พุ่งหมดเลย
หนูเป็นผีหมาหรือหนูสิงอยู่ในตุ๊กตาหมาลูก
กุมารเล่นแน่เลยว่ะ กุมารเล่นแน่เลยเนี่ย
โอ้ยกระดิกหางอีกโอ้ยใส่ถ่านกี่ก้อนวะนั่น
แผลนี่นี่แผลนี่นี่
โอ้ยขนลุกพี่ขนลุก มาให้ให้ป้าจับหน่อยไปเดี๋ยวป้าซื้ออาหารเม็ดให้มาเฮ้ย เฮ้ย ไปดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวป้ามาใหม่ลูกวันนี้ป้าหมดเวลาแล้วขอจับหน่อยนะลูกนะ
ฮะ พี่กำไรไปแล้ว โอ้
โอ้ย
ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย โอ้ยขอโทษหนูขอโทษหมาอาย
หมาอาย
หมา ฝุ่นไปทุกคนหนูไม่ไหวจริง เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
วันนี้หนูเจอผีหมา
ผีหมา
นั่น
ผีตุ๊กตาหมาสุดยอด
ไปทุกคนหนูไม่ไหวแล้วสวัสดีทุกคนค่ะ
เออไปแล้วพี่กำไรโอ้ย พี่กำไรกระชับดีว่ะสิบสิบสิบสองสิบสามนาที แต่มันสนุกมันเลยไปไวครับและนี่ครับคือบ้านที่อยู่ในทางสามแพร่ง และก็บ้านที่มีการเสียชีวิตของเจ้าของบ้านและก็มีกุมารด้วย และก็อย่างที่เจอเห็นที่เราเห็นกันทั้งคู่นี้ครับผมเป็นการเจอผีตุ๊กตา ผีตุ๊กตาหมา นี่แหละครับผมขอบพระคุณคลิปจากล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ด้วยครับผมพี่กำไรสุดยอด ขออนุญาตนะครับผมนี่คือล่าท้าผีจีน คุณต้าจั่วมาที่ให้เชียร์สูงชาย มาผจญภัยในคฤหาสน์ผีสิงครับนี่ครับผมเป็นคฤหาสน์ที่ร้างมานานมากๆแล้วในประเทศจีนครับ คุณต้าจ้วง มาสัมผัสความหลอนในสถานที่แห่งนี้ครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมกันจ้า
抓紧老铁，来快点的来，快点来！欢迎木木啊，老铁，点不点唐僧大哥？你别一惊一乍的，你害怕？
นี่น่าจะเป็น
我什么时候一一惊一乍了？我跟你说，看我直播从来没有一惊一惊一乍过，
รูป ของเจ้าของบ้าน
真的，那都是我，那都是我
สวัสดีพี่สมพรด้วยจ้า
平常怎么怎么地那个的啊？
คุณดวงแก้วสวัสดีครับ
点他了，你看飘上不去你，还清雪小姐姐，感谢，
สวัสดีปีใหม่ครับคุณแอสซ่าแอสอาร์อาร์เอสอาร์
感谢咱们给小姐姐。大壮送什么礼物进群呢？呃，真爱团礼物的天空之城，感谢叶可小姐姐。真爱团里边的天空之城啊，
เอสอาร์ ทำอะไร
真爱团里边的天空之城。
ไม่ จุดให้รูป อ๋อ แทนแทนทูบเนี่ยเหรอ เออแล้วดูดิ
欢迎浪子回头，欢迎老铁啊！
บุหรี่เอ่อก้นบุหรี่เต็มเลยอะ
感谢小潘，小潘私聊下我微信，等会儿拉你啊。大壮看到飘时叫妈呀妈呀的，我从来不叫他妈呀啊！
ก้นบุหรี่เต็มเลยแสดงว่าจุดนี้มีคนมาถวายเยอะ
来看看老铁啊，看到没？看到没？老铁吸了啊，吸了，吸了吧。说个话怎么那么重复啊？吸了吧，一直在吸。
เฮ้ยมีเสียงว่ะ
欢迎女皇，
นี่ถ้าลูดลงไปอย่างนี้นี่คือแบบสุดเลยนะ
欢迎六六零，欢迎老铁啊，吸了吧。对，他在抽，
แบบแดงๆแล้วแบบเหมือนแบบมีคนมีคนดูด
而且抽的速度很快，看到没？欢迎幺六九老姐，
มีคนสูบจริงๆอะไรเงี้ยโอ้โหสุดเลย
看到没？抽的速度很快。我是你妈啊！
เฮ้ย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 เอาว่ะ เอาว่ะ อะไร
哎，一个吗？啥意思？
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มมีเสียงแล้ว
我是你妈吗？
โอ้นี่เขาทำพิธีก่อนมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะ
感谢幺六九老姐，还有一只啊，礼啊一个礼物就行了哈。私聊我微信，过会儿拉你，
ปีใหม่ก็ยังเหมือนเดิม
好吧？还来哥，你看还在抽，看到没？
เฮ้ย
我我是你妈哦！
ไวไปปะเฮ้ย เมื่อกี้มันยังอยู่หัวหัวอยู่เลย เฮ้ย ไวไปเปล่า ไวไปเปล่า มาถึงก้นแล้ว
我操！我是你难道？感谢小潘，感谢老铁，别怕啊，什么都看过了，不在乎这一点啊，别怕了，别怕了，别怕这里边东西啊。刚才就搁这镜子里边看到的吗？我操他妈！嗯，
หืม
哎，哎，
เอ้ยเอาสิ
我操你妈！哎，我是你妈吗？哎，哎，我是你都，哎呦，看错了，有有有有有！哎呦，我上来了，赶紧考拉拉，烟不够吸呀，对。哎呦，不能说保佑，说感谢啊，对。
ใส่คืนด้วย
来，直播的铁点们啊，咱们把票走一走，老铁啊，
ผีทำร่วงลงมา
咱们把散票给上一上，老铁，
แกใส่คืนด้วย
啊，知道了吧，小潘？对，咱们帮我把散票给上一上，老铁啊，小散票走一走，咱们往二十万票冲啊！
คุณต้าช่วง คุณต้าจ้วงอ่ะ
噔噔噔噔噔噔，其实这里边播的我还好，已经播的我没有啥害怕的了。
เขาพูดเยอะมากเลยด้วย หาจังหวะ ให้เขาเงียบไม่ได้เลยอะ
你们不知道，我刚开始播吓死了，真的，刚开始播吓死了。门口一会儿，啥门口一会儿啥意思？门口有啥？没有吧？红色的。嗯。哎！我操你妈！哎！
ผมชอบมากเลยรองเท้ารองเท้าเดินเองเนี่ย
我是你妈吗？哎！我是你妈吗？
คือทำให้ขยับอยู่กับที่อ่ะ ผมคิดว่ามันก็ยากอยู่แล้ว นี่เขาทำขยับเดินไปเดินไปเดินไป ถ้าเป็นเส้นเอ็นข้างบนอ่ะ
我是你奶奶。
เขาเขายังไง เส้นเอ็นอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้มันเดินไปเดินไปตามจุดนู้นจุดนี้ยังไง
我是你妈！哎！我操！去你妈个逼的！操你妈的！
แล้วเตะรองเท้ากระเด็นเลย
这不要有人租房子吗？当时给牵个线。谁要租啊？该道横来，谁要租？日月你要租房子？日月，你确定你要租房子？日月，你要租的话，我我说说看看租不租？啊，该背井离乡。等哪天过年的时候，他们家里边来人了，我问问。哎，
เอาเยอะ
我操你妈！哎，
ขยันเดินซะด้วย
我操你妈！哎，我是你妈吗？感谢顺其自然，改老铁，对勾引我呢，
คลิปแรกครับ เจไดคลิปแรก
我操！
เปิดหัวด้วยต่างชาติก่อน
搁这了。
เตะ กระเด็น
不是你妈，
นั่น
去你妈个逼！
เตะไปเออ
还一么？我是你妈吗？动了吗？哎，
อะไรอ่ะ
哎，
เฮ้ย
哎！我操你妈！哎，
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
哎，
มีรถบังคับอยู่เปล่า มีรถบังคับอยู่เปล่าตาจ้วง
我是你妈吗？哎，
เตะเลย
哎，我操你，滚！
โดนไหม โดนไหม โดนเตะไหม ผมว่าไม่เหลือว่ะ
哎，我是你妈吗？哎，我我是你妈！我操你妈的！这表情，刚才抽烟就嘴角开着，是吧？我是你奶奶。
去你妈个逼！
เรียบร้อย
操你妈！
ไม่มีรถแค่ไม่มีรถบังคับข้างในแน่นอนครับ
不是你妈！
นี่ นี่ นี่ดูดิ
给你的吧。
พังหมดอ่ะ
幺二六，旁边旁边咋了？没咋？哎，
เฮ้ย
哎，哎，哎！我操你妈！哎！
จับทางแกยากจริงๆ
我是你妈吗？
พี่ลอยว่ะ
好嘞，多宝哎！
ราคาเท่าไหร่คือ
我操！
เฮ้ย โอ้โหสุดยอดเลยเว้ย
该多报警！我是你妈妈！哎！我操你妈！哎！是奶奶！
<laughs> เฮ้ยเอาอีกแล้ว
我操你妈！哎！我是你妈妈！哎！我操你！滚你妈的！哎呦，我操你妈！哎！我是你妈妈！
อันนี้คู่ใหม่นี่หว่ารองเท้าอ่ะ
滚！
รองเท้าคู่ใหม่ รองเท้าคู่ใหม่
我是你妈妈！
เคนสวัสดีจ้า
咋了？我操他妈鞋子！从那一步一步走过来了，我是。
ไม่เหลือแกเตะหมดอ่ะ
啊！
โดนไหม โดนไหม โดนไหมเรียบร้อย
去你妈！去你妈的！
นี่
操你妈！啊，老头你出来来。这边房间我看过了，没有啥了。
โอ้ชิมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
我操你妈！哎呦，
โอ้โห เฮ้ย
我是你妈！
ชุดเดียว ชุดเดียวกันกับคนในชุดปะวะเอ้ยกับคนในรูปปะ
不知道你。
เอาเรื่อง
我说奶奶，他出的可，我跟你说，他出的可快可快了，老铁儿，你们就仔细看好了啊，出的可鸡巴快了，跟你说。我我操你妈！哎，
สูบอีกแล้วนะ ลุง ไม่ดิ หรือเขาไม่ชอบ
朱砂手串戴脖子那个效果，朱砂戴手，感谢蓉蓉，朱砂戴手链戴脖子哪个效果好啊？都一样，都一样，它都是朱砂啊，都一样。嗯，我操你妈！哎，你拍到拍哪去了？拍到啥了？
เฮ้ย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  เฮ้ย เขาอยู่แต่แถวๆรูปเว้ย แสดงว่า
对，
มีประเด็นแน่เลยรูปอะ
来老头，刚才是你吗？老头，凶啥？打架打的，啊，干架干的，知道吧？而且咋了？打架打没了，
กระพริบตามานี่ฮาเลยนะ
打架的，对，嗯，让他魂飞魄散，对，啥你妈声音响的这个，嗯，我操，
เฮ้ย
我操你妈！哎呦我操，我是你妈！哎，知道吧？不是说我
เฮ้ย เมื่อกี้
我哪哪都能去，就是比较。
โคมไฟลอยนะนะ เฮ้ยเอาอีกแล้ว
我操！我操你妈！我是你妈！我操你妈！
เฮ้ย ชุดเดียวกับคนในรูปเลยว่ะ
哎，丸子头，丸子头家早都不能播了，丸子头家还丸子头家呢，丸子头家那都是过去，你知道吧？那都是过去了，早都不能播了，我靠！
อะไรวะ อะไรอะไร
我是你妈妈！哎，
อะไร เขาวิ่งหนีอะไรวะ
哎呦我操！
ควัน เมื่อกี้มีควัน
我是你奶奶！我是你妈妈！出他妈瘴气了我是！哎呦我操！看着没？
เฮ้ย ควันอะไรวะ
哎呦我操！
ลูกพี่ดูให้ดีเด้อเดี๋ยวมันไฟมุงไฟไหม้ไปนะ เฮ้ย ควันลอยแปลกๆว่ะ
有一个老婆婆没有啊？
เฮ้ย
我现在都没敢进去，真的不敢进去。
เฮ้ย ควันลอยแปลกๆว่ะ
别去了，哪有老婆婆没有啊？没看着啊？哪里有？人不呛人吗？有一点点还好，没有啊。穿白衣服的，搁哪？搁里边啊！
มีเงา นี่ไง อะไรวะเนี่ย
我操你妈！
โอ้ย ยืนตรงรูปเว้ยทุกคน
我是你妈！哎呦我操！
ยืนตรงรูปยืนตรงรูป ใช่เลย
看见没？
แกแน่เลยว่ะ
你只要进门就不清楚了。我操！这他奶什么情况？这个？
สวัสดีปีใหม่จ้าจอย สวัสดีจ้า
你那手机可以，是不是老哥？
ปีปีใหม่ไม่เจ็บไม่จนเช่นกันจ้ะ
那还挺好嘞。苹果十四卖了，对，苹果手机好像能截图。哎，
ขอให้แคปหน้าจอเว้ย
妈的！你再买一个，对，现在都出十六了，是，我买个十六就行了。瘴气啊，就瘴气，这边清楚了，我估计外边还有一点儿。
เฮ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ยคุณลุง
哦，我操你妈！
อยากให้ช่วยแล้ววะ
哎呦，我是你妈！
เฮ้ยโอ้ยชน
我操你妈！
ชนชน
别了。
คุณลุงมาบ่อยจัดเหรออยากให้ช่วยเลยหรือเปล่า
哎呀，我得回去睡觉了，真真的困，今天真的难受，真难受。
อึดอัดจริงๆ เฮ้ย ออกแล้วแน่เลยว่ะ
哎呀。
นี่คือเขาข้าวในส่วนของตาจ้วง กี่กะโหลกครับทุกคนให้กะโหลกกันมาเลย และนี่ และนี่ผมขอกะโหลกของคุณตาจ้วงหน่อยครับผม สำหรับคลิปนี้แล้ว เหมาะสมเท่าไหร่ ห้ากะโหลก ใครรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่เข้ามารับชมคลิปไม่ว่าจะผู้ติดตามใหม่หรือว่าผู้ติดตามเก่าครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ ทุกคนน่ารักมากๆ อย่าลืมนะครับ การไลฟ์สดของผมมีวันจันทร์ อังคารพฤหัสและเสาร์ครับ สองทุ่มตรงเลยนะครับ ทุกคนสามารถมารับชมไลฟ์สดของผมได้ครับ ในสไตล์ reaction ครับเพื่อน ถ้าเกิดว่าชอบแนวนี้นะ มารับชมกันได้ มาให้กำลังใจกันได้ครับทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม แล้วกดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม สวัสดีครับ